ถ้าเกิดแตงโมเขาเขาลอยขึ้นมาเหนือน้ำเนี่ยเนี่ย
อืม
ป่านนี้ว่าหน้าขาของคุณแตงโมต้องถูกใบพัดเรือฟันเป็นร่องเป็นร่องหมดแล้วล่ะ ถูกไหมอ่าดังนั้นผมถึงถึงมั่นใจว่ามันไม่มีการตกอยู่ท้ายเรือแล้วก็ไม่มีเรื่องที่คุณแซนพูดจริงๆอยู่ในท้ายเรือ
คือถ้างั้นขอโทษนะพี่อัด
เรือนี่สูง
พี่อัดกำลังจะบอกว่าแตงโมตกตรงจุดอื่นใช่ไหม
ใช่ผมว่าตกหัวเรือ
ถ้าข้อสันนิษฐานของพี่อัดเลยเอาถ้าในมุมพี่อัดฟันธงของพี่อัดเองอะน่าจะตรงไหนอะ
หัวเรือ
ตกจากหัวเรือแล้ว
เพราะว่า
มุดลงไปข้างใต้เรือเหรอ
สองนาฬิกา ที่สองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ถึง อ่าสามสิบสามเนี่ย นะผมเห็นคุณปอยังยืนคู่กับแตงโมอยู่หัวเรือเลย
อ่า
อ่ายืนหัวเรือตามคลิปวิดีโอเลยซึ่งคุณปอก็ยอมรับแล้วว่าเขาได้ยืนดันหลังเนี่ยแตงโมอยู่หัวเรือ
อืมอืม
นะ
อ่ะ
ก่อนแตงโมตก
เข้าใจ
พี่หนุ่มก็พี่หนุ่มก็ยืนยันอยู่แล้วว่าเขาเขาเป็นคนเอามือดันหลังแตงโมอยู่หัวเรือถูกไหมครับ
เดี๋ยวนะพี่อัดคือคือสรุปแล้วเนี่ยในเวลานั้นคือตอนนี้พี่อัดกำลังบอกว่าเขาน่าจะแตงโมน่าจะตกจากหัวเรือแล้วมุดเข้าไปใต้เรือเหรอ
ใช่มุดเป็นหัวทิ่มลงไป แล้วก็ไปโดนอาจจะไปโดนในที่ ที่เมื่อกี้พี่ธนกิจบอกว่ามีบาดแผลที่เป็นตะข่าย ซึ่งที่หัวเรือมันมีเหล็กเหล็กยื่นออกมามันเป็นมันเป็นตะข่ายอยู่ครับพี่หนุ่ม
อ่า ฮะพี่อัดผมผมถามนิดนึงทฤษฎีของพี่เนี่ยเอ่อในมุมนี้ที่พี่พี่เอาหลักฐานต่างๆนาไปร้องกองปราบพี่อัดไม่ควรจะมีปัญหากับทางคุณแม่เหรอ
ไม่ไม่เกี่ยวผมทำเพื่อแตงโมผมไม่ได้ทำเพื่อคุณแม่
กลัวแม่โกรธไหมเดี๋ยวแม่โกรธโกรธร้อยนะ
เพราะคุณ แม่ไร้สาระ คุณแม่ไร้สาระครับ
อุ้ย
ผมผมไม่ผมใจอยู่แล้ว
พี่พี่อาจไปบอกงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดชาเขาฟ้องเอานะ
นะ เอาฟ้องมาเลยครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมฐานะที่มันเป็นอาญาแผ่นดินอยู่แล้วครับตามกฎหมายสามารถทำได้และเราพบเห็นว่าคุณแซนเนี่ยไม่ได้พูดความจริงนะครับเราจึงมีสิทธิ์มาร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีอาญาได้อยู่แล้วครับตามกฎหมายพี่ธนกิจเป็นทนายความพี่ธนกิจทราบอยู่แล้ว นะครับ
อ๋อฮะ
แล้วผมก็ที่คุณแซนพูดนั่นแหละมามามาดำเนินคดีกับคุณแซนในข้อหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน
ครับเออ
เพราะว่าเราใช้เชี่ยวชาญเรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของแสงแล้วก็เรื่องของของของภาพวงจรปิดที่เขาทำด้านนี้มานานนะครับแล้วก็เราก็ไปให้โปรดิวเซอร์คนหนึ่งในการที่จะซูมภาพออกมาก็เหมือนเราก็คือไม่มีไม่มีคุณแซนนั่งอยู่ท้ายเรือ
อืม
นะอันนี้อันนี้ยืนยันได้นะครับ
อืมอืมคือเรื่องนี้
ประการต่อมา
เรื่องนี้พี่ดำเนินคดีใครบ้างฮะ
สั้นๆเลย คุณแซนอย่างเดียวครับ
คนเดียวเลยเอาหนักคนเดียวเลย
คนเดียวเลย เพราะว่าอย่างนี้ครับคือคือในทางกฎหมายเนี่ยคุณปอคุณโรเบิร์ตเป็นผู้ต้องหาแล้วจะให้การยังไงก็ได้ไม่ถือว่าเป็นความเท็จ
ตอนนี้โดน
จะโกหกยังไงก็ได้ให้การเท็จยังไงก็ได้ถือว่าไม่ไม่มีความผิด
อืม
แต่ว่าคุณวันนี้เนี่ยอย่าลืมว่าคุณแซนคุณกติก คุณจ๊อบเนี่ยจะเป็นพยานอยู่